อัปเดตใหม่มาแล้ว เดี๋ยวไหนดูซิว่ามีอะไรกันบ้าง นี่คือเครื่อง Pet Mutation นะครับ เครื่องนี้ก็จะทำให้สัตว์เนี่ยสามารถติดสถานะได้ด้วยนะครับ นี่คือโอกาสที่สถานะจะติดนะครับ โดยสัตว์ที่จะเอาเข้าไปได้นะครับ ก็ต้องเลเวล ห้าสิบ นะครับ เผื่อมีคนสงสัยถ้าเอาเข้าไปแล้วสัตว์จะหายไหมไม่หายนะครับ แต่เลเวลเนี่ยจะก็จะกลับมาเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ติด passive มาด้วยนะ เกียร์ใหม่นะครับก็จะเป็น Medium Toy นะครับ ความสามารถก็คือเพิ่มความสามารถ passive ให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Medium Treat นะครับ ความสามารถก็คือ Boost อี เอ็กซ์ พี แบบ Overtime ให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Level Up Lollipop นะครับ ความสามารถก็คือสามารถเพิ่มอายุให้กับสัตว์เลี้ยง หนึ่ง ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดพันธุ์ใหม่ดีกว่า เมล็ดพันธุ์ชื่อ Giant Pine Cone นะครับ ตัวอีเวนต์นะครับก็จะมี quest โบนัสขึ้นมานะครับทุกคน quest ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเราผลิตไข่เนี่ยมันนานเกินไปก็สามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ โดยการอัปเกรดนะครับเราใช้ผลไม้มาจากแพ็กกิจกรรมนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการไหนนะครับ ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ เครดิตข้อมูลอัปเดตนะครับมาจากพี่ตัวลายนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ หากใครกำลังมองหาไอดีปลูกผักตึงๆ หรือว่าสัตว์ต่างๆใน map Grow a Garden อย่าลืมแวะไปดูที่ร้าน ซี อี โอ ไก่ตันหน้าโปได้เลยนะครับ